สวัสดีค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันนานเนาะจ้ะ มาพบกับช่องมรดกฟาร์ม มื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องจะพามาปลูกหญ้าซิกแนลเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง วิธีการปลูกของเราก็แบบง่ายๆเนาะจ้ะ วิธีการปลูกบางครั้งบ่ได้ยึดติดกับอิหยังเด้อจ้ะพี่น้อง เอาง่ายไผง่ายมันโลดจ้ะ อันนี้คือขยายเด้อจ้ะ ขยายแปลงหญ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่ขยายซิกแนลเพราะว่า เพราะว่าหยังที่เลือกขยายหญ้าพันธุ์ซิกแนลเพราะว่ามันยาวเร็วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะเราก็ไถแล้วก็ปั่นเนาะจ้ะ อันนี้เป็นวิธีการของหนูเนาะจ้ะที่ที่ที่หนูปลูกเองเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าส่วนคนอื่นเพิ่นจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือหนูอยากให้เบิ่งว่าวิธีการปลูกของเรานี่เฮ็ดแบบง่ายง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะ ขั้นตอนแรกก็คือไถก่อนล่ะค่ะพี่น้องคะ เอารถไถไถแล้วก็ปั่นจ้ะ ปั่นแล้วก็เอาน้ำใส่ก่อน จั่ง เอ่อ โรยโรยหญ้าทีหลังก็ได้เนาะจ้ะ บ่เป็นหยัง หรือว่าไผจะโรยก่อนแล้วจั่งเอาน้ำใส่แบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เราแต่ว่าส่วนของหนูเนาะจ้ะ ตัวนี้มันเป็น เราใช้น้ำน้ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อย อันนี้ก็คือเราหว่านไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ปลูกอยู่ไร่นา อันนี้แต่ก่อนจะเป็นแปลงผักเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ แม่เพิ่นก็ เพิ่นว่ามัน ผักบ่ค่อยเป็นราคาเนาะจ้ะช่วงที่ผ่านมา บัดนี้มันก็แดดจัดพี่น้องก็เลยบ่อยากให้แม่เฮ็ดก็เลย ขอเพิ่นปลูกหญ้าเนาะจ้ะ แต่ว่าก็จะเหลือฝั่งทางนั้นไว้ปลูก พอได้กินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หลังจากที่เราโรยหญ้าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เปิดปล่อยน้ำใส่แล้วก็โรยหญ้าเนาะจ้ะ เราก็สิเอารถรถไถ รถไถนาเดินตามเนาะจ้ะ หนูจะเอารถไถนาเดินตาม เอามาเหยียบเนาะจ้ะพี่น้อง เราจะบ่ปั่นนะจ้ะ ตัวนี้สิสิสิบ่ได้ปั่นเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นดิน ดินโพนมันมันแข็งเนาะค่ะพี่น้องคะ มันแข็งบัดทีนี้ฝนก็บ่ตกจักเทื่อดินมันก็เลยแก่นเนาะจ้ะพี่น้องไถก็บ่อยากเข้า ก็เลยต้องใช้วิธีการ พอพอมันไถบ่เข้าแล้วมันมันมันไถบ่ลงลึกแล้วเวลาเราคาดเราพรวนจั่งซี้มันก็มันก็จะดินตื้นเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นเราเอามาปั่นอีกมันก็ย้านหญ้ามันบ่บ่ลงลึกหั้นนะจ้ะ ก็เลยต้องใช้แก้ปัญหาโดยการจะเอารถไถนาเดินตามเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาเหยียบนี่ล่ะจ้ะ เอามาเหยียบให้หญ้าจมลงเนาะจ้ะพี่น้อง ปกติที่เราปลูกมาก็จะใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่ก็จะเริ่มโผล่นิดนิดเนาะจ้าพี่น้อง สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ สี่อาทิตย์ ถ้าเดือนหนึ่งนี่จะเริ่ม จะเริ่มเป็น เป็นต้นน้อยที่ว่าประมาณข้อมือแล้วจ้า เริ่มเขียวเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้คือถ้ามันพอน้ำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้า น้ำเราก็ออกแรงอยู่เนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเราบ่เอารถมาเหยียบนี่ล่ะจ้า ถ้าเราเอา ถ้าผู้ใดดู๋ก็สิใช้ท่อใช้หยังลากก็ได้เนาะจ้า ใช้ถังปิโลลากก็ได้ แต่ว่าหนูบ่ บ่ บ่ดู๋ปานนั้นจ้าพี่น้อง บ่ขยันปานนั้นเนาะจ้า <laughs> ก็เลยต้องใช้รถไถนาเดินตามเหยียบเอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกหญ้าซิกแนลแบบง่ายง่ายของวิธีการของ ของทางมรดกฟาร์มเองเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ก็ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องมรดกฟาร์มแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ถ่ายทำคลิปให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ